มันกะทิดีดีค่ะ มันกะทิหอมโหระพา สาวน้ำฝนเคี่ยวกับกะทิไฟอ่อนๆ ไก่นุ่มๆค่ะ สวัสดีค่ะ สุผู้สุคน คุณพ่อคุณแม่ลุงป้าน้าอา พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนุ่งๆค่ะมื้อนี้สาวน้ำฝนพากิน เมนูเส้นอีกแล้ว คนมันมักเนาะค่ะ ขนมจีน แกงไก่กะทิค่ะบ่มีหน่อไม้ค่ะ มาค่ะแซ่บนำกันค่ะ กินกับอันแคบหมูกับมีแต่ใบโหระพา แซ่บค่ะ แกงกะทิแซ่บๆ กินขนมเส้น ขออนุญาตด้วยค่ะ ใส่มือซ้อนไว้แต่สดน้ำ ย่านมันหล่นไปข้างหน้า ซื้อน่องไก่มาค่ะ มาสับเป็นสามส่วน โหระพากับแกงกะทิ แกงไก่กะทิเข้ากันอีหลีค่ะ มันกะทิดีดีค่ะ มันกะทิหอมโหระพา สาวน้ำฝนเคี่ยวกับกะทิไฟอ่อนๆ ไก่นุ่มๆค่ะ กินกับข้าวสวยก็แซ่บเนาะค่ะ แกงกะทิ เนื้อไก่ค่ะ พริกแกงบ่เผ็ดปานใด ใส่ลูกโดดลงไปนำ พริกแดงค่ะ เผ็ดกำลังแซ่บ ค่ะ ตอน <coughs> ซี้นไก่เปื่อยหลายเนื้อไก่ แกงกะ เคี่ยวไฟอ่อนๆไปโดนๆค่ะ เนื้อไก่มันสิได้เปื่อยนุ่มเนาะค่ะ แกงเผ็ดไก่กะทิ กินกับข้าวสวยก็แซ่บ กินกับขนมเส้นจั่งซี้เลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปสาวน้ำฝนค่ะ พบพ้อกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ